สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก คลิปรีวิว แอร์บรัช kkmoon เนี่ย แล้วก็ปั๊มลมตัวเล็กๆเนี่ย เห็นมีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาที่ช่องผมเนี่ยว่า แอร์บรัช ตัวเนี้ยมันยังใช้งานได้ดีไหม แล้วก็ ที่หลังจากรีวิวไปเนี่ยแล้วใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะยังโอเคไหมนะครับ มันจะคุ้มค่ากับราคาไหมนะครับ ตอนนี้ผ่านมานานแล้วนะครับสำหรับที่ผมไปทำคลิปตัวนี้ไว้นะรีวิวตัวนั้นไว้ เดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำสีตัวปืน Boba Fett ด้วยนะครับ จะพ่นสีดำด้านไปทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไอตัว แอร์บรัช ตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ผมบอกก่อนเลย ผมใช้ บางครั้งนะครับนานทีนะครับ หรือว่าอาจจะเดือนละ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ ก็มันอาจจะอยู่ที่บางคนด้วยนะครับ ว่าเอาไปใช้งานหนักงานเบาอะไรไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานที่เป็นพวกหนักๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นพวกที่เป็นปั๊มลมที่เป็นถังพักมากกว่านะที่เป็นถัง แล้วก็ที่เป็นปั๊มลม oil free อะไรพวกเนี้ยมันจะราคาจะสูงขึ้นหน่อย แล้วก็แต่ว่าผมอาจจะเอามาใช้งานแบบทำงานอดิเรกนะครับ ก็สีที่ผมมีนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นสียี่ห้อ Skull Color นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นสีที่เอาไว้ใช้กับ แอร์บรัช ของผมนะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นสีสำเร็จนะครับ นี่ครับ Skull Color ก็จะเป็นสีที่ผสมสำเร็จมาเลยนะครับเขย่าเขย่าแล้วก็เทใส่กรวย แอร์บรัช แล้วก็พ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว cleaner นะครับทำความสะอาดโมเดลนะครับผม นี่เรามาดู กล่องอุปกรณ์ของผมที่ผมใช้ทำสีกันบ้างนะครับ นี่ผมเอาใส่กล่องตัวนี้นะครับ มันจะรกๆหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้จัดมันเท่าไหร่นะครับ นี่นะตัวนี้นะครับ นี่ kkmoon นี่นะ ก็จะผ่านสภาพอายุการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ดูนะ ก็ถือว่าเก่านะครับ นี่เป็นตัวที่ผมใช้งานอยู่ประจำนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่เป็น แอร์บรัช นะครับ กรวย แอร์บรัช ประมาณนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะฮะตัวนี้นะ ก็หมั่นทำความสะอาดบ้างนะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผม จะ ทำคลิปแยกอีกทีนึงว่าสอนทำความสะอาด แอร์บรัช นะครับ ตัวนี้แล้วก็ อาจจะสอนวิธีการดูแลรักษาตัวนี้นะครับ ก็จะมีการขันน็อตออกมาเนี่ยแล้วก็พ่น น้ำมันอะไรเงี้ยให้มันยืดอายุการใช้งานไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นกรองไอน้ำเนี่ยที่ผมพันไว้เนี่ยมันแตกนะครับ นี่นะ ตัวนี้มันจะแตกออกนะครับ เพราะเอิญว่าผมทำตกเองนะครับ ตัวนี้นะจริงๆมันก็ไม่ได้บอบบางอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมทำตกเองมันก็เลยหักครึ่งออกมาเลย ผมก็เลย ติดแล้วก็ ใส่กาวแล้วก็ใส่สกอตเทปดำพันเข้าไว้นะครับ มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ติดตั้งกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะพ่นสีให้ดูเลยนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราลองมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ว่ามันยังใช้งานได้ดีไหมนะครับผม นี่นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ยังทำงานนะครับ แล้วก็ นี่ ตัว แอร์บรัช ก็ยังกดแล้วก็พ่นลมออกมาได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองทำสีกันเลยนะครับผมไปกันเลย ก็หลังจากที่ผมพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชิ้นงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะ ก็จะออกมาสวยใช้ได้นะครับ นี่ไม่มีปัญหาสำหรับสีที่เป็นสีสำเร็จนะครับ อย่างเช่นสี Skull Color นะครับ นี่ นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่แบบมีความกังวลว่าไอ้บัตรตัวเนี้ยมันทนไหมอะไรไหมประมาณนี้ครับผมเป็นตัวทดลองแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับ อันนี้ขนาดผมพ่นกลางแดดนะ แต่ว่าใครที่พ่นนานๆเนี่ยก็ควรจะพักที่ผมบอกไปนะครับ ก็ควรจะพักเครื่องไว้พ่นสัก 20 นาทีอะไรเงี้ย ก็ควรจะพักเครื่องไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วถึงจะพ่นต่อนะครับ อันนี้ผมลองพ่นกลางแดดนะ เพราะว่ามันจะทำให้ไอตัวชิ้นงานเนี่ยสีมันจะแห้งเร็วขึ้นนะ แต่ว่ามันจะร้อนเร็วนะครับ อาจจะพ่นได้แค่ประมาณสัก 10 นาทีอะไรเงี้ย 5 นาทีก็ควรจะพักเครื่องแล้วนะครับ ใครที่ฝืนยังใช้งานต่อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทนนะครับ ใครที่อยากจะให้มันใช้ไปนานๆเนี่ยก็ควรจะบำรุงรักษาเครื่องให้มันใช้งานได้นานๆด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับที่มาผมมาชี้แจงนะครับ แล้วก็มาดูว่ารีวิวว่าหลังจากที่ผมใช้งานไปนานๆเนี่ยมันโอเคไหมนะครับตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะเอา ตัวเนี้ยมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาทำความสะอาดมันนะครับ สอนว่าการบำรุงรักษาเครื่องเบื้องต้นเนี่ยที่เป็นประสบการณ์ของผมเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับเผื่อจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรคำแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นตัว แอร์บรัช ตัวนี้นะครับผมก็เอาไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม